ครับ สวัสดีครับ พบกับ Smart Farmer Online อีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะมาอธิบายแบบโคก หนอง นาโมเดลของพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นพื้นที่มาตรฐานตั้งแต่หนึ่งไร่จนถึง สามไร่ แล้วก็ห้าไร่ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งไร่ก่อนนะครับ เราไปค้นหาแบบนะจาก Google นะแบบโคก หนอง นามาตรฐานพัฒนาชุมชนนะหรือว่าแบบมาตรฐานโคก หนอง นาพัฒนาชุมชนนะ search ใน Google กด Enter แล้วเจออันแรกนะฮะเราคลิกเข้าไปดูครับพอคลิกเข้าไปปุ๊บจะเจอหน้าเว็บไซต์ของพัฒนาชุมชนจะมีแบบนะมาตรฐานมีตั้งแต่หนึ่งไร่ตรงนี้นะครับหนึ่งไร่พื้นที่หนึ่งต่อหนึ่งก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างสี่สิบยาวสี่สิบเมตรเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรถูกไหมครับหนึ่งไร่ก็คือกว้างสี่สิบยาวสี่สิบเป็น หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรเป็นแบบมาตรฐานนะฮะพื้นที่จริงของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะไม่ไม่ตรงตามนี้แต่แต่ถ้าใกล้เคียงเราหยิบอันนี้ขึ้นมาใช้เลยนะฮะแล้วเราก็ขยับหมุนเอาว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนนะฮะตามที่ได้ไปอบรมกันมานะฮะว่าอะไรจะอยู่ทิศไหนนี่สมมติว่าเราเข้าใจตรงนั้นอ่ะดีแล้วก็มาดูว่าในผังตรงนี้นะเราจะอธิบายตรงนี้คร่าวๆก่อนนี่คือโคกนะฮะโคกก็คือที่มีต้นไม้อยู่เบอร์หนึ่งเนี่ยฮะโคกโคกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างท่านก็ต้องไปศึกษาไปอบรมเพิ่มเติมเอานะฮะวันนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับการจัดพื้นที่การคำนวณปริมาณดินปริมาณน้ำคร่าวๆโอเคเบอร์สองเป็นนาก็อยู่ตรงนี้เบอร์สามเป็นหนองน้ำหนองน้ำก็เบอร์ตรงนี้เบอร์สามคลองไส้ไก่เบอร์สี่ก็อยู่ตรงนี้นะเป็นคลองรถเลี้ยวไปตามบนโคกเพื่อที่จะให้น้ำซึมหล่อเลี้ยงเข้าไปในต้นไม้บนโคกนะซึ่งเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างแล้วก็คันนาคันนาทองคำปลูกปลูกพืชบนคันนาคันนาจะยกประมาณแบบนี้นะฮะมีมีคันนาแต่ว่ามีร่องน้ำถ้ามองรูปนี้นะฮะรูปนี้มีนาแล้วก็มีคันนาอยู่ตรงนี้พอถัดจากคันนาปุ๊บมีร่องน้ำเป็นคลองนะฮะตรงนี้มองรูปตัดเป็นเป็นคลองด้านนี้ก็เป็นคลองแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นนาด้านนี้ก็เป็นนาแล้วแต่นะ ก็ตรงนี้กว้างประมาณเมตรหนึ่ง นะคันนาทองคำ นะแต่ว่าหลายท่านที่ทำปัจจุบันเนี่ยเมตรหนึ่งมันจะเล็กไปต้องบางคนก็ทำสามเมตรสี่เมตรจนถึงแปดเมตรบางคนสิบสองเมตรแล้วแต่ว่าใครมีพื้นที่ มากกว่านี้นะฮะไม่ใช่หนึ่งไร่ละจะเยอะกว่านี้เยอะๆเลยนะฮะ ครับ ซึ่งในรายละเอียดของ การจัดโคกหนองนาเนี่ยเราก็ต้องมีทั้ง มีคันนา มีทั้งหนองน้ำมีทั้งคลองไส้ไก่มีทั้งฝาย นะฝายกั้นเบอร์ห้าตรงนี้นะ เบอร์ห้าตรงนี้ด้วย กั้นกั้นน้ำแล้วหนองน้ำเนี่ยเราก็ต้องมีระดับ ความลึก นะ แตกต่างกัน เพื่อให้มีการไหลของน้ำนะ สมมติว่าด้านนี้สูงด้านนี้ก็ต้องต่ำลง น้ำจะได้ไหลเข้าตรงนี้ ออกตรงนี้หรือออกตรงนี้เข้าตรงนี้นะฮะ อาคารก็เบอร์หก นะลานอเนกประสงค์ก็แถวๆนี้เบอร์เจ็ด นะ ถ้าเราได้ได้อบรมมาแล้วเนี่ยเราจะทราบว่าเราสมมติว่าด้านนี้เป็นทิศ ทิศด้านนี้ทิศตะวันออกนี่ทิศเหนือ นี่ทิศใต้นี่ทิศตะวันตก นะ ลานตรงนี้เอาไว้ตากข้าวเอาไว้นวดข้าวก็จะอยู่ อยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของตัว ตัวตัวอาคารที่พักชั่วคราวหรือว่าเถียงนานะฮะ นะไม่เอาไว้ตรงนี้เพราะว่า หน้านาหน้านาที่เราเกี่ยวข้าวเนี่ยลมหนาวมันจะมาทางนี้ มาทางนี้ตะวัน ออก เฉียงเหนือเนี่ย มาทางประเทศจีนเนี่ยมาทางนี้ นั้นถ้าเราเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ฝุ่นก็จะคลุ้งเข้ามาเลยฝุ่นที่เรานวดข้าว นะเราเอาไว้ตรงนี้นะฮะบ้านก็อยู่ตรงอยู่ต้นลมอันนี้อยู่ใต้ลมโอเค ในรายละเอียดพวกนี้ก็ ลองเข้าไปอบรมกันนะฮะ เรามาอธิบายเรื่องของการเก็บ <coughs> นะขุด ขุดทำเป็นบ่อทำนาแล้วก็ทำปั้นโคก ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการ เก็บน้ำนะปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีของประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ประมาณพันหนึ่งจนถึง สองพัน เกือบ สามพัน ขึ้นอยู่กับ ว่าอยู่พื้นที่ภาคไหนถ้าภาคใต้ก็จะเยอะนะ ในที่นี้เราใช้ค่าเฉลี่ยทั้งทั้งประเทศทั้งปี นะที่เก็บสถิติมาเนี่ย ทางอาจารย์ท่านที่เป็นผู้ออกแบบ นะ ทีมงานของผู้ออกแบบนะก็ ใช้ค่านี้นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี ครับ เพื่อที่จะเก็บน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะการเก็บน้ำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่หนึ่งไร่ ก็จะต้องคำนวณว่า หนึ่งพันห้าร้อย นี่เป็นการคำนวณบนพื้นฐานมาตรฐานนะฮะ มันจะแวรี่ได้ แตกต่างได้ เปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าเราต้องคำนวณพื้นตัวเลขที่เป็นมาตรฐานก่อน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีมาเป็น สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อปี ก็คือเอา หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยคูณบนพื้นที่หนึ่งไร่ คือ หนึ่งพันหกร้อย นะเรากดเครื่องคิดเลขมาหนึ่งไร่คือ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร คูณ ปริมาณฝน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ต่อปีก็จะเท่ากับ สองล้าน อันนี้หน่วยเป็นมิลลิเมตรอยู่ เราต้องหารด้วยพัน หาร หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ จะเท่ากับลูกบาศก์เมตรนะ เท่ากับ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร ตามนี้นะฮะ ต่อปีบนพื้นที่หนึ่งไร่เราเก็บไว้ เก็บไว้ตรงไหนบ้าง เก็บไว้บนโคกโคกเรามีพื้นที่เท่าไหร่ทางดีไซน์ทางผู้ออกแบบแบ่งไว้เป็นโคกครึ่งหนึ่งของหนึ่งไร่คือ แปดร้อย ตารางเมตร หนอง สามร้อย ตารางเมตรของหนึ่งไร่ ซึ่งก็ประมาณ สิบแปด กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามสิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์นะท่านเอาไปหารดูได้นะฮะห้าร้อยหาร หนึ่งพันหกร้อย สามร้อยหาร หนึ่งพันหกร้อย อันนี้ แปดร้อยหาร หนึ่งพันหกร้อย เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์คร่าวๆนะอันนี้ประมาณ สิบแปด กว่า อันนี้ สามสิบเอ็ด กว่า อันนี้ ห้าสิบ พอดีนะแปดร้อยหาร หนึ่งพันหกร้อย การคำนวณน้ำที่ตกนะบนโคกว่าเป็นกี่ลูกบาศก์เมตรหรือกี่คิวนะฮะทั้งปีเลยนะอันนี้บนพื้นที่ตรง แปดร้อย ตารางเมตรนะเราคิดมาได้ยังไงตรงนี้ก็สมมติว่าพื้นที่ แปดร้อย ตารางเมตรเนี่ยเก็บน้ำทั้งหมดได้สัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตรงนี้นะอยู่ที่ แปดร้อย คูณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะใช้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะแปดร้อย คูณจุดเจ็ดห้า เท่ากับ หกร้อย โอเคนะทางดีไซเนอร์หรือว่าผู้แบบคิดไว้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพูดง่ายๆคือมันซึมลงไปในดินประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนนั่นแหละนะครับ ก็เพียงพอละต้นไม้ก็น่าจะได้ใช้น้ำที่ลึกลงไปเกือบเมตรนะฮะเอา แปดร้อย ตารางเมตรคูณด้วยความลึก เจ็ดสิบห้า เซนจะได้ หกร้อย นะฮะก็ลูกบาศก์เมตรต่อปีนะฮะ ความต้องการใช้น้ำในที่นี้คือ ตกลงมาเท่าไหร่ใช้เท่านั้นเลย ตกตารางเมตร แปดร้อยตารางเมตรใช้แปดร้อย นะฮะ แต่ถ้าคิดเป็นปริมาณฝนตรงเนี้ยหกร้อยโอเค เราข้ามมาที่นี่ก่อน นานาห้าร้อย นาห้าร้อย นะครับ ห้าร้อยตารางเมตร คิดเป็นปริมาณฝน ที่จะตกลงบนนี้ซึ่งเพียงพอนะฮะเพราะว่าฝนมันพันห้าร้อยตกลงตรงนี้เท่าไหร่ตรงสี่ร้อยก็เพียงพอแล้ว สี่ร้อยมาจากไหนสี่ร้อยมาจาก ขุดตรงเนี้ยลึกเมตรนึง แต่ว่าน้ำที่จะหล่อเลี้ยงเนี่ยสูงแปดสิบเซน นะฮะ เห็นไหมฮะ ถังน้ำสูงแปดสิบเซนหรือ ศูนย์จุดแปด เมตรเอา ศูนย์จุดแปด คูณด้วยห้าร้อยเท่ากับสี่ร้อยนะฮะ ห้าร้อยคูณ ศูนย์จุดแปด เท่ากับสี่ร้อยนะครับ หนอง หนองก็คือเบอร์สามนะเบอร์สาม เบอร์สาม หนองถ้าเราขุดเอ่อ หนองต้องการ สามร้อยตารางเมตรนะสามร้อยตารางเมตร สามร้อยตารางเมตรถ้าเรา ขุดนะลึก ตามรูปนี้นะ ห้าร้อยอ่าห้าเมตรขุดลึกห้าเมตร นะฮะ ห้าเมตร นะเราขุดเป็นชานพักหรือว่าเป็นตะพัก เนี่ยฮะ สามร้อยตารางเมตรถ้าคูณห้า สามร้อยตารางเมตร คูณห้า เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ดินขุด ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร แต่แต่เราไม่ได้ขุดตรงๆอย่างนี้นะฮะเราขุดยึกยักยึกยักยึกยักเป็นชานพักหรือว่าเป็นตะพัก เพื่อกันดินพัง แล้วก็ ถ้าในแง่ของการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ให้เขาขึ้นไปวาง วางไข่ได้นะฮะ โอเคเรื่องของการขุด ก็ต้องเผื่อ สิ่งที่สำคัญคือต้องเผื่อการระเหยของน้ำ นะ ตามทฤษฎีศาสตร์พระราชาของในหลวงเรา ซึ่งคำนวณมาไว้เรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งวันหนึ่งเซน นะหนึ่งวันหนึ่งเซน ก็ฝนตกเกือบ เราถ้าเราคิดว่าฝนตกประมาณสามร้อยวัน เอาโทษที หนึ่งปีระเหยนะ ระเหยสามร้อยวัน จริงๆมันสามร้อยหกสิบห้าเราคิดว่าสามร้อยนะฮะ ก็เอาสามร้อยวันคูณด้วยเซนก็คือ สามร้อยเซนก็คือสามเมตร เพราะฉะนั้นสามเมตรเนี่ย สามเมตร นะคูณพื้นที่ทั้งหมดสามร้อยตารางเมตร ก็คือเก้าร้อย เก้าร้อยนะฮะ สามเมตรคูณพื้นที่ สามร้อยตารางเมตรก็คือเก้าร้อยลูกบาศก์เมตร นะนี่คือที่มาว่าเก้าร้อยลูกบาศก์เมตรมาจากไหน น้ำระเหยไปเท่านี้ เราต้องขุดให้ใหญ่กว่าเก้าร้อยแล้วเราต้องเหลือเอาไปใช้ด้วย นะขุด เนี่ยขุดพันห้า ระเหยไปเท่านี้นะที่ กักกักเก็บได้ประมาณนี้สามร้อยตารางเมตรสูงสูงเมตรหนึ่งถูกไหมฮะ สามร้อยตารางเมตรสูงเมตรก็คือสามร้อยลูกบาศก์เมตร เผื่อระเหยเท่านี้ก็ยังเหลืออยู่นะต่อไปนั้นต้องขุดขุดให้ใหญ่นิดนึง ส่วน ส่วนเรื่องของ ดินขุดดินถมของโคกก็อันนี้ ผู้เชี่ยวชาญก็น่าจะเป็นกลุ่ม คนขับแบ็คโฮนะ คนที่ขุดดินปั้นดิน นะเขาจะรู้ ได้ละเอียดดี อย่างสมมุติว่า เราต้องการปั้นโคก เนี่ย สูง สูงประมาณสักเมตรหนึ่ง ฐานกว้างสองเมตร ฐานบนเมตรหนึ่งเนี่ยก็คำนวณพื้นที่หน้าตักตรงนี้ นะสมมติกว้างเมตรหนึ่งตรงนี้ตรงนี้เอ่อตรงนี้สองเมตร นะ สูงเมตรหนึ่งมันก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ฮะ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรงั้นถ้าเรา หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรถ้าเราปั้น ด้วยพื้นที่เท่าไหร่เราก็คูณเข้าไป นะฮะ ปริมาณงานดินถมตรงนี้ ในที่นี้สมมติว่า ผมจะลองคิดดูก่อน หนึ่งจุดห้า คูณแปดร้อย พันสอง ถูกต้องนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้สองตรงนี้หนึ่ง เราเราคิดเป็น เป็นค่าเฉลี่ยนะฮะ อันอันนี้มันมันมันแวรี่หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ นะถ้าถ้าถ้าในแง่ของการขุดดินจริงๆตรงนี้ ดินที่ขุดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ก็เอามาถม นะ สมมติว่าดินดินที่ขุดตรงนี้สมมติว่า เอาไปใช้ทั้งหมดเลยเนี่ย ดินขุดบ่อเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร ก็เอาไปถมโน่นถมนี่นะฮะมันมันก็ชดเชยกันตรงนี้ นะฮะ ก็ในเรื่องของการเผื่อ การคำนวณ ปริมาตรดิน ดินขุดแล้วก็ดินถมเนี่ย ให้ให้เราเอาหลักอย่างนี้นะฮะ ดินที่มันอยู่ในพื้นราบตรงนี้ถ้าขุดขึ้นมาเนี่ยมันจะ ถ้าเราคิด ตามพื้นที่ที่ขุด เวลาขุดออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ดินเยอะกว่า หมายความว่าดินเนี่ยเวลาอยู่ในสภาพดินเดิมเนี่ยมันแน่นพอเราขุดปุ๊บ มันจะพองหรือว่ามันจะ มันจะได้ปริมาตรเยอะกว่าเดิมประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น เช่นถ้าขูดออกมาได้ประมาณหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรเนี่ย พอมันออกมากองไว้เนี่ยมันจะได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้คนที่ขุดดิน คนที่มีประสบการณ์ในการขุดดินอย่างแบ็คโฮเนี่ย นะปรึกษาทางทีมงานเขาจะเขาจะทราบดี นะ แต่ถ้าเราเอาดินมาถมแล้วถ้ามันทรุดตัวลงอีก จากเดิมหนึ่งร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรเนี่ยพอมันทรุดลงมันก็จะเหลืออยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้เป็นการคำนวณงานดิน ดินขุดดินถม นะการคำนวณดินขุดดินถมโดย เฉลี่ยนะโดยเฉลี่ย ของดินที่เป็นดิน ดินทรายปนดินเหนียวทั่วๆไป นะครับยังไงก็ตามเนี่ยการขุดดินเพื่อที่จะคิดคำนวณงานดินขุด แล้วก็ดินถม นะถ้าคนคนขับแบ็คโฮเนี่ย เขาจะมีวิธีการคิด หลายแบบเช่น นับจำนวนเที่ยว นับจำนวนบุ้งกีก็แล้วก็หมายถึงว่านับจำนวนเที่ยวของรถ หกล้อหรือว่ารถสิบล้อ ที่จะบรรทุกระยะทางใกล้ไกลต่างๆอันนี้ ผู้เชี่ยวชาญน่าจะเป็น เจ้าของแบ็คโฮนะฮะ ทางทีมงานคิดเนี่ย ได้ได้แต่คิด พื้นที่ตามเลขาคณิตแล้วก็เผื่อดิน หลวมดินแน่นแค่นั้นเอง ดินดินหลวมดินแน่น หมายความว่าในสภาพดินเดิมมันจะแน่นพอขุดออกมาแล้วมันก็หลวมมันก็จะพองตัวมันก็ใหญ่ขึ้นพอบดอัดกลับไปมันก็จะ ยุบลงแต่แต่แต่ยุบลงไปไม่เท่าเดิมตั้งแต่เหมือนอยู่ในดินแล้ว ครับ อธิบายมา พอยืดยาวเลยนะก็จะได้เห็นแนวคิดละว่าการออกแบบโคก หนอง นาตามแบบมาตรฐานของพัฒนาชุมชน แบบหนึ่งไร่ตรงนี้ นะ ก็ พอได้ไอเดียนะครับสำหรับท่านที่ยัง ไม่ไม่มีพื้นที่หรือว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ขุดนะ ที่ผมอธิบายนี่คือเป็นเป็นแนวคิดเป็นการขยายความของแบบมาตรฐานของ พัฒนาชุมชนนะแบบโคก หนอง นาโมเดล บนพื้นที่หนึ่งไร่ ในวิดีโอชุดถัดไปเนี่ยก็จะอธิบายเรื่องของ พื้นที่สามไร่ ในสัดส่วนต่างๆอืม นะครับเพราะวิดีโอชุดนี้หนึ่งไร่นี่ยาวเลยฮะอธิบายมานานพอสมควรละ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมที่จะทำ นะโคก หนอง นา มีพื้นที่แล้วก็ ไปอบรม เพราะเพิ่มความรู้ นะหลายๆที่หน่อย แล้วก็ไปดูงานของท่านที่ทำก่อนหน้าท่านแล้ว นะ แล้วก็เข้ากลุ่มต่างๆกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ ที่เป็นกลุ่มโคก หนอง นาหรือแม้กระทั่งกลุ่มใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ บนพื้นฐานของศาสตร์พระราชา เหมือนกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ขอบคุณมากครับ จาก Smart Farmer Online ขอบคุณครับ